สวัสดีครับผมปูปราจีนนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชิมบะหมี่อาภู อยู่ตรงซอยสามนะครับตลาดล่างเทศบาลเมืองปราจีนบุรีครับ ไปชิมกันครับว่าอร่อยแค่ไหนสวัสดีครับอาภ
สวัสดีครับพี่ปู
ร้านอาภูเนี่ยเด็ดๆเลยเนี่ยอะไรบ้าง
ก็ทุกค้าที่มากินทุกครั้งเนี่ยก็ส่วนมากจะมีจับกังครับผม
ครับ จับกังชามโตๆ
ชามใหญ่ๆชาม
ใหญ่ๆ
เยอะๆเลยครับผม
ครับแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ที่อร่อยๆก็จะเป็นข้าวหมูกรอบที่ลูกค้าชอบสั่งลูกค้าจะชอบกินหมูกรอบที่ร้านนี้มาก
อืม
ก็
จัดมา
ได้
อาภูครับอันนี้บะหมี่จับกังนี่ใส่เส้นสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม อันนี้เป็นเส้นที่เรารีดรีดรีดเองเราจะไม่ได้ไปซื้อเส้นตลาดอะไรพวกนี้
ครับ
เขาจะล้างเศษแป้งออกก่อนแป้งที่เราทำเอาไว้
อ๋อคือเส้นสดมันจะมีแป้งอยู่
ใช่เราก็ใส่แป้งเหมือนกันไม่งั้นคือเส้นน่ะทุกเส้นมันมันจะติดกัน
อ๋อครับ อันนี้น้องบะหมี่นะน้องบะหมี่
น้องหมีมายืนให้กำลังใจฮะ
น้องบะหมี่นะ บะหมี่จับกังนะครับใส่กะละมังปรุงเลยโอ้โห นี่ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับบะหมี่จับกังอาภูนะ โอ้โห
ปกติชอบกินติดมันไหมฮะ
ได้เลยครับผมชอบมันๆครับ
มันเหรอ
ครับพี่ปูชอบกินมันๆครับ
อ๋อเอาเอามันไหมฮะ
มันๆเลยครับน้อง
อ๋อได้ได้ฮะ จัดมันมันให้เลย
จัดไปน้อง
หมูแดงของเรานี่เป็นหมูแดงที่เราเราย่างนะย่างด้วยเตาถ่าน
ทำเองเลยใช่ไหม
ใช่มันจะมีกลิ่นหอมของของตัวควัน
ว้า
นี่บะหมี่จับกัง
ว นี่ราดน้ำซอสนะครับน้ำซอสช่ำๆสูตรของทางร้านอาภูเลย น่ากินมากๆครับ นี่หมูกรอบนะครับ กรอบๆเลยนะโอ้โหฟังเสียง นี่มันต้องกรอบอย่างนี้ ทำสดๆทุกวัน สูตรของอาม่าอีก
ใช่แล้ว
ฟังเสียง อื้อหืออื้อหือโอ้โหอยากกินแล้ว ใส่ไข่ต้มด้วย เป็นไงเพื่อนๆน่ากินไหมล่ะ
ข้าวหมูก็มาแล้วค่ะ จากก็มาแล้วค่ะ
ทุกคนครับนี่มาแล้วบะหมี่จับกัง ชามโตโต โอ้โหกินหมดเลยเนี่ย แล้วก็นี่ signature ของร้านนะอ่าข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
น้ำซอสราดฉ่ำๆนะ น้องน้องอาภูเนาะ
ครับผม
ร้านนี้เปิดมานานยังเนี่ย
ก็ก่อนที่มาเปิดร้านเนี่ยผมเปิดขายเริ่มขายครั้งแรกเลยก็ประมาณหนึ่งปี
อืม ครับ ครับ
ขายอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วพอเราครบหนึ่งปีเราคิดว่าเรามีลูกค้าแล้วอ่ะเราคิดว่าเปิดร้านใหญ่น่าจะไปรอดก็เลยมาเปิดร้านเนี่ย
อ่า ครับ อ๋ออาภูนี่มีหรือหรือมีเชื้อจริง
ใช่เป็นคนเป็นคนสายเชื้อสายจีน
อ๋อเชื้อสายจริงแล้วสูตรพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ใช่ ก็มาจากมาม่าผมนี่แหละเพราะว่ามาม่าเราอะเนาะแก
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยแกทำงานอยู่แถวพวกอ่าวงเวียนใหญ่อยู่กรุงเทพอะไรพวกเนี้ยแกอยู่กับพวกกับโรงเต้าหู้โรงบะหมี่แล้วแกก็พอมี
ครับ อ๋อ
ไปแอบนะ ลักจำพักครูเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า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 
อะไรเงี้ยไปเอาไปจำสูตรเข้ามาแล้วแกก็มามาบอกเรามาสอนเราแล้วก็มาลองปรับเรื่อยๆแบบเป็นสไตล์ของเราใช่ใช่
ครับ คือสูตรเราเองงั้นเถอะสูตรเราเองเลยนะทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับน้ำซอสเป็นสูตรของมาม่า
โอ้โหสูตรมาม่านะ เอานะพี่ชิมนะ
เอาเลยครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมจะกินหมดไหม <laughs> ถ้าไม่หมดกินหมดทำไงเนี่ย
ไม่หมดก็ใส่กระเป๋ากางเกงกลับบ้าน
ใส่เป๋ากางเกงนะโอเค
ไม่ให้ไม่ให้ใส่ถุงนะที่ร้าน
ไม่ให้ใส่ถุงนะนี่นะนี่นะ หมูแดงนะหมูแดงนี่
หมูแดงเราย่างย่างควันใช่
ชิ้นตบ ชิ้นโตๆ หอม
กินแล้วจะมีรสชาติหอมของควันและหมูจะนุ่มไม่เหนียว
อืม อืม ขออนุญาต เยอะจริงเอานะ อืม
ซึ่งเส้นของที่ร้านเนี่ยมันจะมีความเหนียวนุ่ม
นุ่มอ่ะ
ใช่มันจะไม่ได้ว่าแข็ง
นุ่มนุ่ม
แข็งแล้วแบบ
มีน้ำซุปด้วยนะ
ตัดแล้วขาดเลย
อืม ยิงเกี๊ยว
แผ่นเกี๊ยวที่ร้านเราก็ทำเองครับเราไม่ได้ซื้อ
เกี๊ยวหมู
ใช่เกี๊ยวหมู
อืม อืม ต้องน้ำซุปด้วย
ใช่น้ำซุปของเราก็เป็นน้ำซุปคาตังต้มกับไชเท้า
ยอด ยอดครับ ครับอีกหนึ่งเมนูนะที่มาร้านอาภูแล้วขาดไม่ได้เลยนะ จับกังเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะ เห็นแล้วเหนื่อย <laughs> นี่ ข้าวหมูกรอบครับนี่ข้าวหมูกรอบนะ สูตรเฉพาะของทางร้านอีก
ใช่ฮะ
มันจะต้องกรอบนะ อือหือ อยากให้ผู้ชมได้ยินเสียง กรอบจริงกรอบจริงเนี่ย อืม น้ำราดมีความ กลมกล่อมอ่ะ สูตรเฉพาะอีกเหรอ
ใช่ฮะ ใช่ซึ่งน้ำราดเราจะใช้ตัวเดียวกับน้ำราดบะหมี่จับกังเป็นน้ำราดเดียวกัน
อืมน้ำราดเดียวกัน
ใช่ฮะหรือถ้าเกิดคนที่แบบชอบ การตัดตัดตัดเปรี้ยวหน่อยก็จะมีซีอิ๊วดำหวาน
อ๋อนี่มีซีอิ๊วดำด้วย
ใช่ครับก็สามารถตัดได้แล้วแต่คนชอบ
นี่นะ เอามาซีอิ๊วดำราดไปราดไปได้
ใช่ฮะ
อืม อืมข้าว
แต่ที่ร้านจะขายดีๆก็จะเป็นพวกแบบว่าหมูแดงอ่ะหมูแดงคุณลูกค้าชอบกิน
อืม
เพราะว่าหมูแดงที่ร้านมันจะเราจะไม่ได้แบบว่าต้มอย่างเดียวคือเราไปต้มแล้วเราก็เอาไปย่างซึ่งมันจะมีความหอม
อืม
จะไม่ได้เหนียวเหมือนทั่วๆไป
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันหยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์ทำไมวันจันทร์ต้องหยุดอ่ะ
ใช่ ก็ วันจันทร์เป็นวันขี้เกียจนะฮะ
อ๋อวันนี้เกียรตินะ ขี้เกียจวันจันทร์
ใช่ครับผม
โอเคเลย นอกจาก ข้าวหมูกรอบบะหมี่หมูแดง ทางร้านยังมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็เราจะมีทั้งขนมจีบ
ครับ
กุ้ยช่ายซาลาเปาแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม หลายอย่าง
ใช่ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีพวกขนมเผือกหิมะ อย่างเช่นวันเนี้ยคือวันอาทิตย์ก็จะมีเผือกหิมะจะเสร็จประมาณสิบโมงครับผม
ครับ มีเมนูหลายอย่างใครมาช่วยทำเนี่ย
ก็ ผม
อ่า
กับน้องบะหมี่
น้องบะหมี่นะ
ใช่
เดี๋ยวจะเรียกน้องบะหมี่มาเสิร์ฟความอร่อยนะ น้องบะหมี่น้องบะหมี่ น้องบะหมี่นะครับนี่น้องบะหมี่เจ้าของร้านอาภูตัวจริง มีไส้อะไรบ้างซาลาเปา
ซาลาเปามีห้าไส้ค่ะ
ห้าไส้ มาจัดมาอย่างละไส้
โอเคค่ะ
ไส้ละหนึ่งลูก
อันนี้คือหมูสับ
อ่าใส่กล่องมาเลยจ้า
ได้ค่ะ
นี่นี่พี่ช่วยถือ
แล้วก็อันนี้คือหมูแดง
หมูแดงนะฮะหมูแดง
แดงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเผือกพุทรา
เผือกพุทรา
อ๋อเผือกเป็ดกล้วยค่ะขอโทษค่ะ
เผือกแปะก๊วย
เออใช่ค่ะอันนี้คือเผือกเป็ดกล้วย แล้วก็อันนี้เผือกพุทราค่ะ
เผือกพุทราโอ้มีหลายไส้
ค่ะ มีอันนึง อันนี้คือถั่วแด
อะตัวอะไรนะ
ง ถั่วแดง
ถั่วดำ
ถั่วแดง
ดำหรือแดง
ถั่วแดง
ถั่วแดงโอเคถั่วแดงนะครับอันนี้ถั่วแดง
แต่ว่าถั่วแดงถั่วแดงแล้วก็ถั่วแดงรสชาติเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
เออใช่ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะ
โอเค อืมอร่อยเหมือนกัน
โอเค
ครับ
ทั้งหมดห้าไส้ค่ะ
อย่างอื่นมีอะไรอีกเนี่ยอย่างอื่นมีอะไรอีก
แล้วก็นะอันนี้อ่ะอันนี้คือขนมจีบ
ไหนแนะนำหน่อยดิ ขนมจีบทำเอง
อืม ขนมจีบทางเอ็มค่ะ
ทำเองนะครับ
ทั้งหมดทางเอ็มหมดเลยค่ะอันนี้คือกุ้ยช่าย
นี่อะไร กุ้ยช่ายทำเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้
อร่อยไหม
อร่อยค่ะเพราะอันนี้อาม่าทำค่ะ
อาม่าทำ
อืม
บะหมี่ทำปะเนี่ย
เอ่อไม่ค่ะ
ไม่ได้ทำนะ
อันนี้อาม่าทำค่ะ
อาม่าทำนะ
แล้วก็อันนี้คือขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะอันนี้
ไส้อะไร
ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
ไส้ถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
ใครทำ
อืมพี่ชายทำค่ะ
พี่ชัยทำค่ะ อ่า
แล้วมากินซาลาเปาค่ะ
ก็อันนี้คือเจ้าของต้นตำรับสูตรของบะหมี่ที่ร้าน อันนี้ชื่อเจ๊กัญญาเจ๊กัญญา
ขอบคุณค่ะมาอุดหนุนมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ